สวัสดีครับ วันนี้เรื่องเล่าไปเที่ยวไปกิน จะพาท่านไปเที่ยวที่ฝรั่งเศส ไปชมประตูชัยฝรั่งเศสหรือประตูชัยนโปเลียน อายุกว่า 200 ปี อยู่ที่จัตุรัสชาลเดอโกลหรือจัตุรัสแห่งดวงดาว สร้างขึ้นหลังจากจักรพรรดินโปเลียนที่ 1 ได้รับชัยชนะจากยุทธการอัลสเตอริตใช้เวลาก่อสร้างนานกว่า 30 ปี โดยเป็นสถาปัตยกรรมแบบโรมันโบราณ ที่แสดงถึงสัญลักษณ์แห่งชัยชนะในการต่อสู้กับเยอรมัน และเป็นการสดุดีการเสียสละของวีรชนทหารกล้าที่ทำเพื่อฝรั่งเศส และที่ประตูชัยแห่งนี้ก็อยู่ใกล้กับถนนฌ็องเซลิเซ่ซึ่งเป็นถนนที่โด่งดังในฝรั่งเศสและโด่งดังในโลกด้วยซ้ำไป ที่นี่เป็นสวรรค์ขาช็อปตัวแม่ มีแบรนด์เนมทุกแบรนด์ในโลกนี้ เป็นย่านศูนย์การค้าระดับ high class แหล่งรวมสินค้าแบรนด์เนมระดับโลก ร้านอาหารหรูหราอลังการ มีจุดถ่ายรูปเยอะแยะไปหมด เราอยู่ที่ถนนนี้ก็เห็นประตูชัยฝรั่งเศสอยู่ใกล้ๆนี่เอง เป็นย่านการค้าที่ค่าเช่าแพงที่สุดในโลก และถูกจัดอันดับว่าเป็นถนนที่รวยที่สุดในโลกเช่นกัน เลยขอมานั่งจิบกาแฟและทานไอศกรีมที่ร้านริมถนนฌ็องเซลิเซ่นี้ ในบรรยากาศที่เย็นๆสบายๆ ดูผู้คนเดินไปเดินมาช้อปปิ้ง หนุ่มๆชาวฝรั่งเศสที่หล่อเหลาเอาการ สาวฝรั่งเศสก็สวยใช่ย่อย ที่นี่มีแต่คนหล่อเลิศชวนมองเหลือเกิน เราก็นั่งอยู่ในร้านจิบกาแฟ ซึ่งภายในร้านด้านในนะก็หรูหราอลังการ มีคนมาจิบแชมเปญจิบเหล้ากันคึกครื้นสนุกสนานในช่วงวันหยุด เห็นไหมครับ นี่คือถนนฌ็องเซลิเซ่ ถนนแห่งความร่ำรวยของผู้คนขาช็อป จะต้องมาช็อปกันที่นี่ คนไทยก็ชอบมาช็อปกันที่นี่ ถ้าไปดูร้าน เดี๋ยวจะมีให้ดูนะครับ ร้านหลุยส์วิกตองนี่นะครับ โอ้โห คนต่อแถวยาวเหยียดคนจีนเยอะมาก คนไทยก็เยอะเข้ามาช้อปปิ้งเพื่อซื้อของ เขาก็จะให้เข้าทีละ 2-3 คน แล้วก็ให้กำหนดระยะเวลาในการช้อปปิ้งนะครับ ถ้าท่านไปฝรั่งเศสท่านจะต้องไปที่ถนนฌ็องเซลิเซ่แล้วก็ ดูประตูชัยนะแบรนด์เนมเยอะแยะไปหมด เป็นไงครับบรรยากาศของ ถนนแห่งความ รุ่มรวยไฮคลาส หากท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับ กดไลค์ให้ด้วยแล้วก็กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ที่ตรงด้านล่างขวามือ จะได้ไม่พลาด คลิปต่อๆไปของเรา นี่นะครับร้านกาแฟเราจิบอยู่ด้านนอก ทำตัวสวยๆชิลๆกาแฟ รสชาติอร่อยดี ไอศกรีมก็อร่อย ดูผู้คนเดินไปเดินมาอาหารตาเยอะแยะไปหมด เป็นไงครับ ชอบไหมครับเนี่ยเราก็นั่ง ทานกันมานั่งกัน3คน เรื่อยๆชิลๆแล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็เดินช็อปร้านนู้นทีร้านนี้ที เดินจนเมื่อยขา โอ้ยร้านเยอะแยะไปหมด ก็ดูของแต่ไม่ได้ซื้อนะครับ ก็ซื้อนิดๆหน่อยๆก็กินกาแฟดำ เพื่อนก็กินไอศกรีม ข้างในร้านก็โอ้โหแต่ง หรูหรา อลังมาก นะครับ ย่านนี้ย่านแห่ง คนรวยมาช้อปปิ้งกัน แบรนด์เนมเต็มไปหมด ก็ มาเที่ยวหนึ่งครั้งหนึ่งใน หนึ่งในครั้งหนึ่งในหนึ่งในชีวิตก็ มีความสุขดีนะครับ ที่นี่ก็แต่ว่าที่นี่ก็ มีคนหลากหลาย ชาติเชื้อชาติที่มาอยู่ที่นี่เพราะนั้นแต่ขึ้นรถไฟ เนี่ยต้องระมัดระวัง อย่างมากมันจะมีพวกล้วงกระเป๋าต้องระวังมากเลยทีเดียวแหละ นี่ก็ไปก็โดนแต่ดีนะ ที่จังหวะพอดีก็เลยโชคดีไปเอาละครับวันนี้ก็สวัสดีนะครับหากชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับสวัสดีครับ